สวัสดีครับทุกคนสำหรับในคลิปนี้ผมก็มีข่าวการจับมือกันของเกม PUBG และวง BLACKPINK ครับผมเรียกได้ว่าเป็นการกลับมาจับมือกันอีกครั้ง แต่บอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะฮะว่าการจับมือกันครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการจับมือในเวอร์ชัน PC หรือว่าในเวอร์ชัน Steam ที่ไม่ใช่เวอร์ชันของมือถือเหมือนคราวที่แล้วนะครับโอ้โห เรียกได้ว่าน่าเสียดายมากครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการจับมือกันของเกม PUBG เวอร์ชัน PC และวง BLACKPINK เนี่ยมันจะมีอะไรที่น่าสนใจ และจะดีกว่าในเวอร์ชันของมือถือมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันครับ สนับสนุนโดย Golden เติมเกม บริการเติม UC ราคาถูกกว่าเติมเอง สะดวก ปลอดภัย ซึ่งตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นในการเติม UC เยอะแยะมากเลยนะครับ อย่างเช่น โปรโมชั่นยืนยาว เติมไม่อั้น และโปรโมชั่นที่ 2 โปรโมชั่นฟิวชั่นราคาถูก บอกได้เลยว่าโปรโมชั่นนี้คุ้มมากๆครับผม หากคุณผู้ชมสนใจสามารถติดต่อไปได้ทางเพจ Facebook ของทางร้าน หรือว่า LINE ID ของทางร้านได้เลยครับ เอาละครับสำหรับการจับมือกันของเกม PUBG เวอร์ชัน PC และวง BLACKPINK นั้น รอบนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าพิเศษกว่ารอบแรกที่ผ่านมาเยอะเลยครับ รอบแรกนี่ก็คือการจับมือกันกับเกม pubg mobile ใช่ไหม <laughs> ซึ่งโอ้โหอะไรก็ไม่รู้นะครับ มีแค่กิจกรรมเล็กๆน้อยๆแล้วก็กิจกรรมที่แจกลายเซ็นน่ะซึ่งได้กันไม่กี่คนเท่านั้นนะครับ คือคนที่เปย์เยอะก็ได้ไปนะครับ แต่ว่าคราวนี้รอบนี้ครับการจับมือกันในเวอร์ชัน PC เนี่ยทาง PUBG Corporation เนี่ยเขาได้มีการนำไอเทมที่เอาเอกลักษณ์จากสี่สาววง BLACKPINK เนี่ยเข้ามาให้เราได้สุ่มกันนั่นเองนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าในเวอร์ชัน PC เนี่ยจะมีสกินที่เกี่ยวกับวง BLACKPINK ด้วยนะครับคุณผู้ชม โอ้โหเรียกได้ว่าดีกว่าเยอะเลยในเวอร์ชันมือถือเนี่ย รู้สึกว่าจะมีแค่สกินของเสื้อตัวสีขาวใช่ไหมที่มีโลโก้ของ BLACKPINK อ่ะที่แจกในกิจกรรมแค่นั้นนะครับ แต่ไม่มีสกินที่เกี่ยวกับวง BLACKPINK ให้เราได้สุ่มเลยอ่ะ โอ้โหเรียกได้ว่าน่าเสียดายมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้เนี่ยรู้สึกอิจฉาคนที่เล่น PUBG ในเวอร์ชัน PC ซะแล้วสิ โอเคครับส่วนสกินที่เกี่ยวกับวง BLACKPINK จะมีสกินอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อันนี้ก็คือสกินที่เกี่ยวกับวง BLACKPINK ใน PUBG เวอร์ชันคอมพิวเตอร์นะครับ ย้ำนะครับว่าอันนี้คือ PUBG ในเวอร์ชันคอมพิวเตอร์ไม่ใช่เวอร์ชันมือถือนะครับ เพราะงั้นคนที่เล่นในมือถือก็คงต้องรอนะ คือไม่แน่นะครับในเวอร์ชันมือถืออาจจะมีการกลับมาจับมือกันอีกครั้งของเกม PUBG Mobile และก็วง BLACKPINK ซึ่งอาจจะมีสกินแบบนี้เหมือนกันนะครับคุณผู้ชม ยังไงก็ต้องรอนะ ส่วนตอนนี้เราก็ได้แต่นั่งมองตาปิบๆแล้วครับคุณผู้ชม โอเคเรามาดูดีกว่าครับว่ามีสกินอะไรบ้าง สกินของปืนกระบอกแรกนะครับ จะเป็นสกินของปืน AK นะครับ นี่ครับเป็น AK สีชมพูกระบอกนี้เลย สกินของปืนกระบอกที่2นะครับก็จะเป็นสกินของปืน M762 กระบอกนี้เลยครับ และสกินของปืนกระบอกที่3ก็จะเป็นสกินของปืน SKS สีชมพูกระบอกนี้เลยเรียกได้ว่าสกินเนี่ยจะเป็นแนวสีชมพูทั้งนั้นเลยนะครับคุณผู้ชม แล้วก็สกินของกระทะสีชมพูตัวนี้ครับผม โหเรียกได้ว่าสวยงามใช้ได้เลยครับ รวมไปถึงสกินของร่มที่จะเป็นลาย blackpink แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นลายของสี่สาววง blackpink ครับ โอ้โหสวยงามครับสวยงาม รวมไปถึงอันนี้น่าจะเป็นอะไรเนี่ย <laughs> เป็นสกินของหูฟังเหรอ น่าจะเป็นสกินของหูฟัง ที่ใส่ให้กับตัวละครหรือว่าอาจจะเป็น เพลงหรือเปล่าเพลงของ blackpink อะไรพวกนี้นะครับ โอเค นอกจากสกินของปืนกระทะ หรือว่าสกินของร่มแล้ว ก็ยังมีสกินที่เป็นสกินของชุด และก็หน้าตาของตัวละครในวง blackpink ด้วยนะครับคุณผู้ชม โอ้ย ใครที่เป็นสาวกของ blackpink ต้องถูกใจสิ่งนี้แน่นอนครับ เรียกได้ว่าภายในเกม PUBG เนี่ยจะมีสกินที่เป็นตัวละคร ในวง blackpink เนี่ยมาให้เราได้ใช้กันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าสกินของสี่สาววง blackpink เนี่ยจะมีสกินอะไรบ้าง แล้วก็จะมีความเหมือนมากน้อยแค่ไหนนะครับ เอาละครับมาที่สกินแรก นี่เป็นสกินนี้เลย อันนี้ให้คุณผู้ชมเดานะครับว่า เป็นของสมาชิกคนไหนในวง blackpink ติ๊กต็อกติ๊กต็อกติ๊กต็อก <laughs> หลายๆคนที่เป็นสาวกวง blackpink ก็น่าจะรู้นะครับ เพราะอันนี้ก็คือสกินของน้องโรเซ่วง blackpink นั่นเองนะครับ โอ้โห บอกได้เลยว่าชุดนี่น่ารักมากเลยครับ นี่ก็จะมีชุด มีกางเกง มีทรงผมแล้วก็มีรองเท้านะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับใครที่ชอบน้องโรเซ่นี่บอกได้เลยว่าห้ามพลาดครับสำหรับสกินของโรเซ่ในเกม PUBG นะ โอ้โห เรียกได้ว่าเสียดายครับ คือถ้ามีสกินนี้ในเวอร์ชั่นมือถือนะ ผมจัดแน่นอนเลยครับ ไม่พลาดแน่นอนครับ โอเค คราวนี้เรามาดูสมาชิกคนที่2กันบ้างครับ จะเป็นสกินของใคร ชึบ ให้เดาเช่นเคยครับว่าอันนี้คือสกินของใครครับ ดูอย่างนี้เนี่ยไม่รู้นี่ก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วครับ ทรงผมหน้าม้าแบบนี้มีคนเดียวครับ นั่นก็คือลิซ่านั่นเองครับผม โอ้โห เรียกได้ว่าเซ็กซี่มากเลยครับสำหรับสกินของลิซ่า ก็จะมีชุดนะครับ แล้วก็กระโปรง รวมไปถึงสกินของทรงผมหน้าม้า และก็รองเท้าครับ ประมาณนี้ครับสำหรับสกินของลิซ่านะครับ สำหรับใครที่ชอบลิซ่านะครับ บอกได้เลยว่าห้ามพลาดแน่นอนครับ ส่วนใครที่เล่นในเวอร์ชั่นมือถือ ก็ได้แต่ภาวนานะครับว่าขอเหอะ <laughs> ขอให้มันมีในเวอร์ชั่นมือถือบ้างเหอะสำหรับสกินของสมาชิกวง blackpink เนี่ย ถ้ามีนี่บอกได้เลยว่าคนเปิดเยอะแน่นอนครับ โอเค คราวนี้เรามาดูสกินต่อไปของสมาชิกวง blackpink นั่นก็คือคนที่3นะครับ ชึบ ให้เดาเช่นเคยครับว่าอันนี้คือสกินของสมาชิกคนไหนครับ สำหรับสกินนี้ก็คือสกินของจีซูวง BLACKPINK นั่นเองนะครับ นี่ครับ โอ้โห บอกได้เลยว่ามาแนวน่ารักนะครับสำหรับจีซูนะ แต่ว่าสกินของทรงผมเนี่ย <laughs> มันแปลกๆนะครับทำไมเป็นสีทองอ่ะ <laughs> โอเค ก็จะมีสกินของชุด แล้วก็กางเกง สกินของทรงผม แล้วก็สกินของรองเท้า แล้วก็ถุงน่องนะครับ แล้วก็มาที่สกินสุดท้ายนะครับ ก็ไม่ต้องเดานะครับ อันนี้ก็คือสกินของเจนนี่วง BLACKPINK นั่นเองนะครับ โอ้โห เจนนี่นี่บอกได้เลยว่ามาในชุดที่แบบ โอ้โห สวยงามมากเลยครับ มีประกายวิ้งวับเป็นชุดสีเงินนะครับ แล้วก็จะเป็นสไตล์ของเขาเลยเนาะ สำหรับชุดนี้นะครับก็จะเป็นเสื้อนะครับ เป็นเสื้อสีเงิน แล้วก็กางเกงสีขาวนะครับ รวมไปถึงสกินของทรงผมนะครับ สกินของรองเท้าแล้วก็ถุงน่องนั่นเองนะครับคุณผู้ชม โอ้โห โอเคครับคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับสำหรับการจับมือกันของเกม PUBG เวอร์ชัน PC แล้วก็วง BLACKPINK ซึ่งบอกได้เลยว่ารอบนี้เนี่ยดีมากๆครับ ดีซะจนเวอร์ชันมือถือเนี่ยหงอยไปเลย <laughs> ก็ได้แต่ภาวนาแล้วกันนะครับคุณผู้ชมว่าในเวอร์ชันมือถือเนี่ยขอให้มีการกลับมาจับมือกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งถ้ามีการกลับมาจับมือกันอีกครั้งเนี่ยสกินเนี่ยต้องมาแล้วครับคุณผู้ชมสกินต้องมาแล้ว โอเคครับสำหรับในคลิปนี้ผม CrkzTV ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม